สวัสดีค่ะ น้องหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดน้องหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะน้องหนิงก็อยู่กับรถกระบะแคปค่ะ รุ่นขายดีเลยนะคะ กับเกียร์ธรรมดาค่ะหลาย ๆ ท่านนะคะ บอกว่าอยากได้เกียร์ธรรมดาของ Ford นะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะมีแต่กระบะแคปนะคะ เพราะว่าสี่ประตูนะคะของ Ford เราไม่ได้ผลิตเกียร์ธรรมดาแล้วค่ะ ถ้าใครนะคะชอบแบบเหยียบคลัตช์นะคะ ต้องการเร่ง speed ได้ด้วยตัวเองนะคะ ดูกระบะแคปคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่น XL Plus ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ซึ่งแต่งออกมาได้หล่อลงตัวดุดันมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะโปรโมชั่นยังดุดันไม่แพ้กันเลยนะคะ จัดโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น เก้าพัน บาทนะคะ หรือว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะดาวน์ เก้าพัน ก็จะมีชุดแต่งให้เต็มคัน หรือว่าต้องการที่จะแต่งแบบชุดเหล็กนะคะ แบบเฟื่องฟูเลยนะคะ ก็สามารถทำได้นั่นเองค่ะ ก็ทักพูดทักทายพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวนี้พาชมเลยค่ะว่าคันนี้เสริมหล่อหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราทำเป็นทรง Raptor ค่ะ ฟอนต์ฟอร์ด เอฟ โฟร์ ดี แบบนี้นะคะ สีดำตัดเฉดขอบสีแดงค่ะ พร้อมกับไฟ mini light นะคะ เลือกเฉดสีได้ค่ะ ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะเราเลือกเป็นเฉดสีส้มสวยมากๆเลยนะคะครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดีไปเลยนะคะ พร้อมกับด้านบนเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ two-tone สามเฉดสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำเงา ตัดดำด้านนะคะ แล้วก็คลิปด้านข้างพร้อมกับรูปกระทิงนะคะ เลือกเป็นเฉดสีแดงแบบนี้ เพื่อให้เข้ากันกับฟอนต์ด้านหน้านั่นเองค่ะ จัดเต็มไปเลยนะคะทำให้รถคันนี้ดูหล่อมากขึ้นอีก step เลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะเป็น หก นิ้วทรงมีหมุดค่ะ อยู่คู่กันกับล้อแม็กลายดอกไม้ค่ะ สีดำปัดคลิปสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กที่แบบว่าลายสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้าทับสิบอ่าสองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นล้อแม็กลาย สิบหก นะคะ แล้วก็เลือกเป็นยาง oversize ใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะคะ ขับนิ่ง ขับเงียบ ขับดีแน่นอนค่ะ จัดเต็มไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนี้นะคะ เราเลือกใส่เป็นเฉดสติกเกอร์ค่ะ สีแดงนะคะ ตัดเฉดขอบสีเทานะคะ ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ ดูดีไปเลย เซ็ตครอบดำก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรองมือจับแบบนี้เลยนะคะ กันสาดข้าง และก็เสริมหล่อกับราวหลังคานั่นเองค่ะ ตรงหูกระจกนะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ให้แสงนวลๆสว่างๆสวยๆเลยนะคะ เพิ่มความหล่อเท่ให้กับรถคันนี้ค่ะ เปิดมาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ภายในนะคะ ก็จะเห็นเป็นเบาะผ้านะคะ ลายสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ดูดีมากๆค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ เวลาตากแดดเนี่ยเบาะเขาก็จะค่อนข้างเย็นนะคะ ก็จะไม่ร้อนไม่เหมือนเบาะหนังนั่นเองนะคะ ข้อจำกัดแล้วก็ข้อดีนะคะ มีหลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ น้ำหนักเบา เมื่อเราขับความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็น้ำหนักเขาจะหน่วงหนักมากขึ้นเมื่อเราขับความเร็วสูงค่ะ เพื่อให้เราจับพวงมาลัยนะคะ ได้อย่างกระชับแล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีแผงคอนโซลต่างๆนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ โดยทางฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการเลือกเมนู การย้อนกลับเมนูก่อนหน้านะคะ การเลือกตั้งค่าต่างๆนะคะ รับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เปิดปิดวิทยุค่ะ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นการปรับ volume นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงในตัวรถนั่นเองค่ะ มาที่หน้าจอกลางนะคะ ขนาด สิบ นิ้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger ก็มีครบพร้อมนะคะ โดยหน้าจอจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part ส่วนค่ะ โดยส่วนแรกนะคะ ด้านบนสุดก็จะเกี่ยวกับเมนูการตั้งค่าเซตค่าต่างๆนะคะหนุ่งหนิงลองกดจิ้มให้เลยนะคะ กดที่รูปตัวรถปุ๊บก็จะให้เลือกนะคะเซตค่าตั้งค่าอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะเซตค่าตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงตรงส่วนตรงกลางนะคะ จะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งานล่าสุดค่ะ และตำแหน่งด้านล่างสุดนะคะ จะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งานล่าสุดห้า ห้าอันดับล่าสุดนั่นเองนะคะ ขออภัยนะคะสำหรับตรงกลางจะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันขณะนั้นเองค่ะ ยู เอส บี A ยู เอส บี ซี นะคะ พร้อมเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่แบบต้องการชาร์จโทรศัพท์นะคะ หรือว่าอะไรนะคะ เสียบได้ทั้งหมดเลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ขับแบบ manual สนุกสนุกเลยนะคะ แล้วพร้อมกับเบรกไฟฟ้าขออภัยนะคะ เป็นเบรกมือนะคะ มีให้ครบพร้อมเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะมีแอร์แบ็กให้ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้านะคะ ตรงเบาะนะคะ คือมีให้ครบเลยนะคะ เปิดฝาแบบนี้ค่ะ เปิดเหมือนตู้กับข้าวนะคะ สะดวกสบายนะคะ ในการขึ้นลง แต่ว่าคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่เบาะแคป เดี๋ยวใส่เบาะแคปเข้าไปก็คือนั่งได้สบายเลยนะคะ ภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ ดูดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมสุดๆ ปิดประตูก็ง่ายแบบนี้นะคะ นี่เลย พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ ราคา เจ็ดแสน กว่าเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ roll bar ค่ะ นุ่งหนิงใส่เป็น roll bar ของ Outlander นะคะ ท่อนเหล็กท่อนเดียวเลยนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันรถโอนไปเอ็นมานะคะ เวลาที่มีการบิดตัวของตัว body รถนะคะ roll bar ก็จะช่วยยึดตรึงเอาไว้ให้นั่นเองค่ะ ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ รวมถึงด้านล่างค่ะ จะเป็นกันชนท้ายคู่ตัวโรงงานนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอะไรคือมีให้ครบเลยนะคะ อยู่ตรงตรงนี้นั่นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตรงพื้นกระบะ liner เนี่ย ก็ตรงนี้ก็จะมีขอบนะคะ ที่มีความแข็งแรงนะคะ เอาไว้ให้เราแบบว่าทำกิจกรรมช่างอะไรต่างๆนะคะ เอาอะไรมาพาดตรงด้านท้ายกระบะได้อย่างสบายเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบ liner หนาเลยนะคะ ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ มีที่เหยียบขึ้นบันไดตรงนี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เหยียบขึ้นปีนขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเหยียบล้ออะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะเขามีมาทั้งหมดสี่สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีน้ำเงินทุกสีราคาเท่ากันนะคะ เกียร์ธรรมดาราคาตัวรถนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคา แล้วก็เกียร์ออโต้อยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน นะคะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะชอบแบบไหน สไตล์ไหน แต่งแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษานุ้งหนิงได้ทั้งหมดทุกแบบเลยนะคะ โทรมาพูดคุยกันค่ะ นุ้งหนิงผู้จัดการฝ่ายขาย ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนค่ะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง subscribe ให้นุ้งหนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆให้ชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ